สวัสดีครับ วิญญูชาแนลไม่อีกแล้วครับผมวันนี้ ตรงกับวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้เฮาสิมาอัปเดต น้องลิลลี่นะครับมื้อนี้ น้องลิลลี่ นี่แม่หมูแดงครับ ใกล้จะ เต็ม แปด เดือนแล้วครับใกล้ครบ แปด เดือนแล้ว แม่หมูแดงทับพอกัปตันพารวยครับผม แม่หมูแดงได้ สี่ครบแปดเดือนแล้ว อันนี้ไอ้นำโชค ลูกแจ็คพอตร้อยล้านครับนี่ เอาไว้จะเป็นพ่อคุมฝูงนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตน้องลิลลี่กันนะครับ ไปหอดใส่แล้วน้อลงลิลลี่นี่เนาะ น้องลิลลี่ครับ อายุสองเดือนกว่าแล้วครับนี่ สองเดือนแล้วสองเดือนกว่าแล้วน้องลิลลี่ พัฒนาการครับ กกหางครับใหญ่ครับเนื้อหนังมากครับ เนื้อหนังกำลังมาแล้วครับนี่ น้องลิลลี่ลูกกัปตันพารวย อายุสองเดือนกว่าครับ ตัวนี้ สีที่แรกว่าท่านเข้มนี่ก็เริ่มเข้มขึ้นเข้มขึ้นครับ น้องลิลลี่ครับ ผู้ใด นี่เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด ติดตามนี่เด้อช่องวิญญูฟรามย์ชแนลเด้อวันนี้เอามาอัปเดตน้องลิลลี่เบิ่งเราเด้อ ครับ ครับ บ่ได้ อัปโดนครับหลายมือแล้วนะครับน้องลิลลี่ นะครับ ลูกแม่เพิ่มทรัพย์ ครับ โอเคเนาะครับผม เอาสำนีก่อนนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ